อะไรครับพี่
ครับก็ในวันนี้อยากจะขอแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานนะครับ ที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ประกาศคำวินิจฉัย ในคำร้องของผมและพรรคพลังธรรมใหม่ในฐานะตัวแทนกลุ่มพรรคเล็ก ที่เราไปร้องใช้สิทธิ์ ว่าเราถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็น2ใบ แล้วก็ร้องขอให้ศาลวินิจฉัยว่าการแก้รัฐธรรมนูญ2ใบขัดและแย้งกับ รัฐธรรมนูญ60นะครับ ซึ่งเมื่อวานศาลก็ ให้ความกรุณารับคำร้องแล้วก็วินิจฉัยมา ซึ่งคำวินิจฉัยเนี่ยก็ได้วินิจฉัยออกมาชัดเจนว่า ผมในฐานะสสกลุ่มพรรคเล็กและพรรคพลังธรรมใหม่ในฐานะพรรคเล็กเนี่ย ไม่ได้ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ จึงไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นขอให้วินิจฉัย ส่วนประเด็นที่เราร้องขอให้วินิจฉัยว่าร่างรัฐธรรมนูญ2ใบขัดกับรัฐธรรมนูญ60เนี่ย ก็ถูกไม่รับพิจารณา นะครับอันนี้คือเมื่อวานนะครับ คราวนี้เมื่อศาลได้ พิพากษามาในรูปนี้ สำหรับผมเอง เราก็ถือว่า จบนะฮะ ถือว่าสงครามนี้จบละ ประเทศไทยต้องใช้ระบบรัฐธรรมนูญแบบสองใบแล้วนะครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณนะครับ กำลังใจจากพี่น้องทั่วทั้งประเทศ เยอะแยะหมดไม่ว่าจะส่ง มาทางทิศทางไหน แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจต่อกลุ่มพรรคเล็ก ต่อประชาชนที่ยังต้องการให้มี รัฐธรรมนูญ 60 ตามเจตนารมณ์นะครับ ผมและนักกฎหมายของเราจำนวนมากก็ได้ใช้ความพยายามสุดความ สามารถแล้วฮะ ก่อนยื่นเนี่ยเราก็ได้พิเคราะห์ว่าในประเทศไทยเนี่ย มีใครมีบุคคลไหนที่น่าจะเป็นคนที่ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ เราหาไม่พบ เราก็พบว่าสสกลุ่มพรรคเล็กและพรรคเล็กน่าจะเป็นคนที่ถูกกระทบ ตรง ที่สุดแต่เมื่อศาลวินิจฉัยว่า เราไม่ได้ผู้ถูกผลกระทบโดยตรงเราไม่ได้รับการละเมิดสิทธิภาพก็เคารพต่อศาล นะครับแม้ว่าจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วใครอ่ะ ถ้าศาลบอกเราได้เราจะได้ไปตามคนนั้นมายื่นใหม่แต่สำหรับพรรคเรานี่ถือว่าเราจบละเราก็ จะไม่ดำเนินการต่อแล้ว ส่วนกลุ่มพรรคเล็กก็จะมีคุณมนูญจากพรรคเศรษฐกิจใหม่ ที่กำลังรอการที่จะยื่นอยู่ แต่ก็ไม่มั่นใจนะครับผมคาดว่าเมื่อศาลวินิจฉัยแบบนี้ คิดว่าคุณมนูญคงจะไม่ยื่นแล้ว คาดว่านะฮะเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าก็ยังไม่ได้โทรคุยกันเลยครับ ก็ ขณะเดียวกันก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพรรคการเมืองแล้วก็บุคคลที่ต้องการให้เป็นระบบ2ใบนะ ว่าก็ถือว่าได้ประสบผลสำเร็จในการแก้ไขเป็น2ใบ แน่นอนแล้ว สำหรับกลุ่มพรรคเล็กเองเมื่อเป็นรัฐธรรมนูญ2ใบแล้วตอนนี้เราก็ต้องสู้ในกรอบรัฐธรรมนูญ2ใบนะครับ แบบที่พี่น้องทุกคนทราบวันนี้จะเป็นการที่จะเสนอเหตุผลในการ ระบบ การคัดเลือกสสบัญชีรายชื่อ ว่าจะหารด้วย100หรือหารด้วย500นะครับ วันนี้ผมก็ฐานะตัวแทนกลุ่มพรรคเล็กเราก็จะพยายามสุดความสามารถ ในกรรมาธิการเราคงจะสู้กันด้วยเหตุ ด้วยผล ผลเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับมติในที่ประชุมในวันนี้ผมคาดว่าน่าจะมีการโหวตในช่วงบ่ายนะครับคาดว่านะเพราะช่วงเช้ายังมีมาตราอื่นอยู่ 4-5 มาตราก่อนที่จะถึงมาตรา128ว่าด้วย100กับ500นะครับ
อย่างในท้ายที่สุดแล้วถ้าเขาตามหลักการถ้าเป็นลงมติหาร100เนี่ยเราก็ยังจะไปยื่นศาลอยู่ไหมคะในประเด็นหาร500อะค่ะ
แล้ว คืออย่างนี้ฮะโดยขั้นตอนวันนี้ไม่ว่าจะโหวตหารด้วย100หรือหารด้วย500ฝ่ายที่แพ้นะครับก็คงจะสงวนคำแปรยติ คงจะไม่ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญก่อน หลังจากนั้นเมื่อสภากำหนดการประชุมวาระสองซึ่งคาดว่าในต้นเดือน มิถุนายนเนี่ยนะฮะ เมื่อเปิดวาระสอง ฝ่ายที่แพ้ซึ่งสงวนคำแปรยติก็จะไปสู้กันในสภาใหญ่ เพราะในวาระสองนี้จะโหวตเรียงทีละมาตราที่เราแก้ไข พอถึงมาตรา128นี้ก็จะไปสู้กันในสภาใหญ่อีกครั้งหนึ่ง แล้วถ้าสู้กันแล้วก็ไม่รู้ฝ่ายไหนแพ้ฝ่ายไหนชนะ เอาว่าฝ่ายที่แพ้ ก็จะต้องไปสู้ต่อในวาระสามแต่วาระสามไม่มีการพูดละเอียดแล้วยกมือรับแก้ไขหรือไม่รับแก้ไขทั้งร่างเลย หลังจากจบแล้วนะฮะหลังจากจบทั้ง3วาระแล้วถือว่ารัฐสภาได้ลงมติ จะเลือกเป็น100หรือ500ก็แล้วแต่นะครับ ในข้อบังคับทางกฎหมายลูกทั้งสองฉบับ จะถูกส่งไปให้องค์กรอิสระ ซึ่งการส่งก็ต้องส่งโดยรัฐสภา องค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องก็น่าจะมีศาลรัฐธรรมนูญกกต.เพื่อที่จะดูว่า ร่างที่รับการรับรองจากสภาในการแก้ไขเนี่ย มันมีประเด็นอะไรที่เป็นปัญหาทางกฎหมายไหม เมื่อศาลรัฐธรรมนูญกับกกต.แจ้งกลับมาถ้าไม่มีอะไรไม่มีความเห็นอื่นก็จบ ก็ส่งขึ้นให้พระองค์โปรดเกล้าได้ ดังนั้นในขั้นตอนการยื่นศาลรัฐธรรมนูญซึ่งยื่นโดยรัฐสภา ผมคาดว่าฝ่ายที่แพ้นะฮะไม่ว่าจะฝ่าย500หรือฝ่าย100ที่แพ้เนี่ย สิ่งที่เราอาจจะทำได้ก็คงจะแค่การนำเสนอข้อมูลไปยังศาลรัฐธรรมนูญประกอบเพื่อจะให้ช่วยวินิจฉัย ไปยังทิศทางของคนที่ฝ่ายที่แพ้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับว่าฝ่ายไหนจะแพ้ฝ่ายไหนจะชนะ มันอยู่ที่เหตุผลที่จะสู้กันในที่ประชุมในวันนี้
ถ้าเกิดท้าย ฐสภาเห็นชอบการหารด้วยร้อย แล้วก็ส่งหน่วยงานต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนดแล้วเนี่ยค่ะเราจะจบเรื่องนี้ในสภาไหมจะมีการยื่นเองนอกรอบไหมคะท่าน
ผมคาดว่าน่าจะไม่มีนะ
จบแค่นี้เลย
คงจะมีอย่างมากก็คือ เมื่อรัฐสภาส่งร่างไปให้ศาลรัฐธรรมนูญอย่างมากก็คงจะทำหนังสือประกอบ ส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะเป็นข้อมูลประกอบว่าเราเห็นว่าแบบนี้นะ ยังเห็นว่าหาร500มันน่าจะดีกว่านะ น่าจะอย่างนั้นคงไม่ถึงขั้นที่ต้องยื่นเองนะครับ
ในฐานะผู้ต่อสู้มาตลอดเนี่ยเราวางทิศทางทางการเมืองของทางพรรคยังไงบ้างคะเมื่อเป็นบัตร2ใบแล้วค่ะ
คือสิ่งแรกก็เมื่อเป็นบัตร2ใบแล้วนะฮะ อันนี้เรียนตรงๆนะครับ กลุ่มพรรคเล็กต่างๆรอ วันนี้ รอวาระ2วาระ3ว่าออกมาหาร100หรือหาร500ถ้าออกมาว่าหาร500ชนะ ผมคาดว่ากลุ่มพรรคเล็กทั้งในสภาทั้งนอกสภาก็คงจะลงสนามต่อสู้ตามเดิมเพราะมันก็คล้ายกับรัฐธรรมนูญปี 60 แต่ถ้าออกมาจนถึงวาระ3แล้ว เป็นหารด้วย100ชนะ ผมคิดว่าบางพรรคก็คงจะยุบไปแหละครับคงสู้ไม่ไหวหรอกเพราะว่าคะแนนเฉลี่ยประมาณ 370,000 เพราะว่าเลือกตั้งปี 35 นะฮะบัตรดีเนี่ย35 ล้านเศษ พอถึงตอนนี้เลือกตั้งห่างจาก โทษทีฮะปี 62 ห่างมาอีก 4 ปีเนี่ยคนลงคะแนนที่เป็นบัตรดีผมว่าคาดว่าจะน่าจะเกิน 37 ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย1 สสบัญชีรายชื่อถ้าระบบหารร้อยเนี่ย 370,000 ในขณะที่สสเขตแค่ 20,000 กว่าก็สามารถชนะสามารถจะเป็นสสเขตได้แต่สสบัญชีรายชื่อตั้ง 370,000 อันนั้นพรรคเล็กจำนวนมากก็น่าจะยุบไม่สามารถ ที่จะลงสนามสู้ได้ แต่เหลือส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมีการ ควบรวมกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดู หลังจากวาระสามถึงจะรู้คำตอบที่ชัดเจน
อย่างแนวโน้มของพรรคพี่เองจะรวมหรือจะยุบอะคะ
พลังธรรมใหม่คงสู้ต่อฮะ พลังธรรมใหม่เราสู้ คือแบบที่เคยแถลงอ่ะ ทางผมเองเราต้องการให้เป็นระบบที่เน้นบัญชีรายชื่อ เพราะเรียนตรงๆว่าพรรคพลังธรรมใหม่ไม่มีเงิน เขตละ 20-30 ล้านที่ลงไปสู้สสเขตเรายอมรับว่ามันเป็นระบบธนาธิปไตยแล้วสังคมไทย แต่ว่าแต่เรื่องสสนะเรื่องกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.สจเนี่ยล้วนแต่ใช้เงินมหาศาล ดังนั้นเมื่อเรายอมสภาพสิ่งที่พลังธรรมต้องการคือเอาคะแนนบัญชีรายชื่อ ดังนั้นเราพร้อมที่จะลงสนาม2ใบและหารร้อยครับ